ห่อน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 
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ กินข้าวอีกแล้วนะคะทุกคน
สวัสดี FC โอ๊ดเยาชาแนลนะฮะแล้วก็ FC โอ๊ดเยา Family Fanpage ทุกๆคนนะครับพี่น้อง
กินข้าวอีกแล้วนะ
สำบายดีสำบายดีโดยพี่น้องโดย
เฮ้ย
สำบายดีพี่น้องฟังเราน้ำนะครับเนาะฟังไทยน้ำ อากาศสู้บอลสู้บอลนะครับพี่น้องเด้อธรรมดากดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ
วันนี้สามีทำกับข้าวให้กินค่ะ
ลืมสวัสดมีกี่เลย
โอ้มีกี่ค่ะเนาะ พี่น้องได้ยังกินง่ายเนาะอันนี้คือข้าวเช้าของเรานะคะ อันนี้เป็นปกติด้วยพี่น้องขอสองห้อเวลานี้ปกตินะคะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง23ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ บอกสอนมาอีกเนี่ย ไปสอนมาอีกเนี่ยไป สองกันเด้อ
สอนยังเหรอ
สองอันสองกันเอากันซ้อนสองกัน เอาหัวให้อย่างวัน
โอ้ยส่วนสองการมาสั่น ส่วนสองขั้นกับสองขั้นเลย
ยั่วอีกแล้วได้ยังกินเนาะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะมื้อนี้พ่อเยโอ๊ตแล้วผัดอันนี้ให้กิน ผัดกะหล่ำดอกใส่หมูนะคะผัดกะหล่ำดอกใส่หมูแล้วก็ต้มจืดค่ะแกงจืดแกงจืด
ต้มจืดเต้าหู้
คุณปล่อยให้กับข้าวให้กินนะคะมื้อนี้
นี่เนี่ยแสบผมไม่น้อง นี่
มีขนมหมกด้วยขอบคุณบ่าวนอนนาด้วยนะคะเอาขนมหมกมาให้พี่น้องขอบคุณมากๆเลยจ้า อย่างพ่อ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เดี๋ยวพอเห็นเจ้าแล้วเจ้า
เจ้ายัง
แค่นี้เจ้าจะมานั่งข้างไฟเราก็เอียงกล้องมาเมีย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกินเลยกินเลยนี่เสียงอะไรแล้วอย่างว่าพี่น้องว่า
โอ้
เห็นหน้าเขาอยากจะกินเขาว่าเสียบ
เออ มาพี่น้องมา เดี๋ยวพ่อห้องถ่ายรูปก่อน
อ๋อคือมองหลายส่วนเนี่ย
เอาก็ต้มจืดเมีย
โอ้ย
โอ้ยทำไมล่ะคะ
ครับ
สวัสดี FC 109ท่านจ้ากินน้ำเนี่ยมาพี่น้องซีโตน โบเนี่ยกินข้าวกับบ่ได้มาสั่นโอ้แล้วซีโตนเนาะ
ใช่ลูก
แล้วซีโตนน้องโบเนาะ น้องโบมาเด้อกินข้าวนั่นล่ะเพื่อนอยากสวยอยากสวยต้องอดทนนะคะน้องโบถ้าอยากสวยต้องอดทนนะ ถ้าใครอยากสวยก็ต้องอดทนเด้อ
สวัสดีคนดู100คนแล้วบ่
ความสวยน่ะมันแบบว่ามันต้องแลกกับความอดทนจักหน่อยเนาะน้องโบเนาะ
ฮะยังว่าความสวยต้องแลกเนี่ยอะไรอย่างนี้
แลก
บอกวันว่าแลส
งามอีกแล้วเจ๊ยาวขอบคุณค่ะเป็นตาแซ่บน้องเย้า
หน้าปกหน้าปก
มาพี่น้องมามามา
หน้าปกหน้าปก
เฮ็ดรายการไวโอดเย้าผ้าเสีย <laughs> แม่นบ่น้องโบเอาค่ะช่วงนี้ได้อยู่บ้านง่ายกันเลยต้องเฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะพี่น้องเนาะต้องทำกับข้าวกินยั่วๆแม่นเพราะว่าบ่มีโปรแกรมเดี๋ยวไปใส่ไง
ไม่มีโปรแกรมได้ไปไหนเลย
ก็ต้องให้กับข้าวกินกันเพราะเอาโทรศัพท์มาแม่อ่านเมียน
หิวข้าวเลยมาครับมา
สวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ
อร่อยไหมผัดพาเลย
แซ่บอยู่ พ่อมาแซ่บตามบ่
ไข่หวาน
แม่มาแล้ว ไม่หวาน
คอยตามใจปากจะว่าเลย
ทำไมอะคะ
เบาหวานนะครับอย่าไปกินอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับจะบอกให้
สวัสดี FC 116ท่านจ้าหิวเข่าเลยค่ะมามาพี่น้องมามามากินข้าวนำกันนะคะโอ้เจทีคือได้กินตำบักฮวงแท้
ขนาดคอยกินเข้มผมยังเข้ากินเลย
เอาค่ะช่วงนี้ ขออนุญาตเมียนเครื่องนี้พี่น้อง หิวข้าวเลยค่ะ มามาค่ะทุกคน มากินข้าวนำกันนะคะ สวัสดี FC 121ท่านนะคะอยากรอมาสั่น อยากรอต้องอดทนเป็นบอน้องโบว่ามันอยากเผื่อว่าพี่บอกพี่ขอโทษหลายๆ มาพี่น้องมามา กินข้าวนำกัน
สบายดีพี่น้องสู้ทุกคนนะครับเด้อ
เหมือนปิ้นไปทางไหนจังไหนก็ได้เด้ นี่ ก็เห็นตาข่อยครับ เดี๋ยวก็สิตื่นข่อยละ
สวัสดีพี่น้องสู้ทุกคนนะครับ
สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะมากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวด้วยกันจ้า
ต้มจืดอร่อย ต้มจืดอร่อย
อร่อยเหรอ
ใครทำอ่ะ
แม่ กินล่อหนาอีกละจ้าว่าสั่นก็เจ้าว่า มามาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
กินอ่างอีกแล้วจี
เป็นตาแซ่บแท้พี่เย้าว่าสั่น แซ่บค่ะฝีมือผัวแซ่บแซ่บ
ลองว่าบางอย่างบางที
รอซ้ำไม่อดกับพ่อแล้วผู้สาวยังจ่ายให้ เด้ากกกล้วย ลมเป็นแถบผลมาสั่น โพดโพดแล้วน้องโบ เนี่ยเสียงรถไป
ไปแล้ว
สวัสดี FC 113ท่านนะคะพี่น้อยกินข้าวละไป ตาแซ่บเนาะจ้ามามาค่ะสำหรับ FC เพิ่นก็สิกินข้าวเที่ยงเนาะตอนนี้เนาะแต่ว่าเฮาเพิ่งกินข้าวเช้านะคะ
ถ้าแพ้ความมือแล้วไปน้อง
แล้วกล่องเพิ่งเสียบ
ผมไปของมาแล้วเมียก็ ซักเกือบให้มาแล้ว
ซักรองเท้าให้สามีตัวมัน
นี่ครับ
ของขึ้นได้ใดบ่นี่ตื่นขึ้นมา
ของเขิน
เป็นอยากเฮ็ด
<laughs> วางกัน
ตื่นขึ้นมาเป็นอยากเฮ็ดเวียกบัดนึง ก็เลยเก็บเกิบเก็บรองเท้าผัวไปซัก
เอ้ยยังไปกินได้ ตลอดด้วยเรื่อง
มาพี่น้องมา ก็อยากกินข้าวกับพี่น้องนั่นล่ะก็เลยต้องไล่ยามกินข้าว
ตอนนี้ก็โอ้ยบ่ายโมงกว่าเลย บ่ายโมงกว่าแล้วมั้ย ตอนนี้ชั่วโมงอ่ะ
มาจนบ่ายโมงอ่ะติ
ไม่นี่บ่เหลือมาบ้างเลย
แม่น
บ่ายโมงครึ่งเนี่ย
บ่ายโมงครึ่ง สวัสดี FC 102ท่านจ้าพี่น้องกินข้าวแล้วบ่ มากินข้าวนำกัน
ต้มจืดเต้าหู้แล้วก็เห็ดเข็มทองครับผม
คุณสาวไม่เฮ็ดก็ขอให้กินแซ่บหลาย มาพี่น้องมา กินเพื่อในเด้อคุณย่าว่าซั่น
เพื่ออ้วนนะครับ
มาพี่น้องมากินนำกัน มื้อข่อยกินข้าวเช้ามื้อเจ้าก็สิกินข้าวเที่ยงเนาะ มากินข้าวพูดคุยกันค่ะ ยายดมว่า ยายกินน้ำแหน่ตาแซ่บว่าซั่น
<laughs> มามา
ตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะคือสิแซ่บ สั่งไสนอได้ตอนนี้ อยากตำบักหุ่ง แม่มักอันนี้ กะหล่ำดอก ผัดบรอกโคลีว่าซั่นผัวข่อยว่า
คือบอกเลยนะ
โอ้ยเขาเอิ้นกะหล่ำดอกหนู
อะไร บอกเลยมันสีเขียวนะ
เออ นี่เขาเอิ้นกะหล่ำดอกนี่เขาไปเอิ้นบรอกโคลีจ้าคุณพ่อ ผัวข่อยว่า ผัดบรอกโคลีว่าซั่นบรอกโคลีขาว
สวัสดีคุณดู88ท่านนะครับผมขอบคุณมาก
โบตอบแชทหนูหน่อยนะคะว่าซั่น ได้หยังกินเนาะจ้ะ
โบตอบแชทหน่อยค่ะน้องโบตอบแชทหน่อยน้องโบ
ได้อัน นี่พี่น้อง ผัวผัดกะหล่ำดอกใส่หมูให้กิน แล้วก็ต้มจืดนะคะ อร่อยมาก
พรุ่งนี้เมนูไก่อะ หรือว่าปลาหมึก
ปลาหมึกด้วย เดี๋ยวมื้อสวยพอดีว่าเราสิรีวิวอันขนมจีนให้กินเนาะข้าวสวยเนาะ ข้าวสวยตอนไหนวะ
ตัวทำไม ไม่ใช่กันจะไปสอง
เออเดี๋ยวค่ำแล้วคาดว่าสิบ่ได้
แรงละ
อร่อยที่สุดเลย มาทุกคนมา
เดี๋ยวปะ
กินข้าวกันอย่างน้อยเจ้าค่ะ
ต้มจืดพี่น้องต้มจืดนะครับต้มจืดเต้าหู้
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับแล้วก็ผัดกระหล่ำดอกไส้หมูพี่น้อง พอให้ลูกกินแซ่บๆ อร่อยมากทุกคนมาค่ะ น้องมากกี่วันกินหอดพอเพื่อนไหน ได้เสียมากเอามาจมสุดๆอยู่ไม่ไงบ้าง กินหอดไร เด็กน้อยไปใส่ว่าสั่น อันอยู่บ้านสวนค่ะเด็กๆอยู่บ้านสวน ตอนนี้เราอยู่บ้านหลังสีชมพู บ้านหลังใน สีชมพู ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เพิ่มข้าวนิดนึง
นิดนึงมาสั่นมาหันกันให้บักลายนึง
เอาไหมเดี๋ยวก็
เราว่า
ไอ้แท้คนเที่ยวเชียงรายเนี่ยเนาะ
<laughs> ก็สิหนาวเนาะอากาศก็สิหนาว แล้วตาหู้เห็นพยาบาลไทยอันไล่สวนลงไหม มาหายมางอนเนี่ย
มวนทำดิ
เรื่องบอกนี่ลุยผ้าหนองมากี่ไปนำเนาะ
โอ้ไม่ได้ไปครับ
ไปเที่ยว
ไม่ได้ไป
บอกให้ ไปเล่นเป็นโมนาลิตาพอดีเลย ลืมบอก เนาะ แม่บังก็เสียว่าบังคับไปโรงเรียน ก็เลยบอกไปนำ แค่นี้ละ
น้ำซุปมีอยู่คือกัน ตัวอย่างบ่อยากเล่นกับบ่เขียว
โอ้ ข่อยว่ามีเขียวเจ้าสิมีหยัง น้องพี่น้องมา กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
อร่อยเนาะ
แม่กินได้กะหล่ำดอก แม่มัก บ่มักหมู บ่มักหมูมักเนื้อปานใดกินแล้วมันเจ็บท้องตักข้าวให้แม่แน่หน่อย น่ากินค่ะ มามาทุกคน เอาล่ะ มากินข้าวนำกันนะคะทุกคน กับข้าวฝีมือสามี อร่อยมากจ้า นิ้วตามเดี๋ยวจ้าพี่เย้าประสัน มามาพี่น้อง กินข้าวนำกัน
อร่อยแบบชาววังเพื่อนเลย
ว้า เป็นอย่างที่เสียอร่อยแบบชาววัง แซ่บลูกเขา พี่น้องได้ยังกิน กินข้าวเที่ยงข้าวเช้าคือบ่ได้ไปเที่ยวกับแม่ยุ้ยอ๋อค่าแพ็คของค่ะ ค่าแพ็คของพี่น้องถ้าไปเที่ยวก็สิว่ามีผู้แพ็คของว่ามีผู้รับออเดอร์ให้
อยากยังแค่ของครับ ไปได้เหมือนเนาะ
เพิ่นไปหลายมื้อนำ คันไปก็เตรียม ก็สิว่ามีผู้ใดแพ็คของย่าน FC สั่งของแล้วบ่ได้กินง่าย ก็เลยบ่ไปนะคะ ไม่รู้ส่วนอยู่ อยากไปอยู่แต่ว่ามันก็ยากหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้ไปค่ะ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวปิ้นมาใหม่กัน ผัดกะเพราหมูกรอบจ้าโอ้ยเป็นน้าแซ่บจ้ะพี่น้อง น่ากินมากเลยอยากกินได้บ่ กะเพราหมูกรอบเยอะกว่ามาอยู่ดิแต่ว่า จัดฟันมาแล้วมันกินยากยาก เหล็กมันหลุดนะ กินแล้วเหล็กหลุดแต่ว่าก็มาก เวลาไปกินอาหารตามสั่งสั่งได้กะเพราผัดกะเพราหมูกรอบ ก็จะยิ้มแบบนี้แบบ
ห่วย ไปหาหมอแล้วกินน้ำมันไม่อิ่ม
เอาโลดตังมาหลาย กินเบาๆ แกงจืดตัวเรียกแซ่บอ่ะ
เหลือปะ
พ่อไม่กินขนมอบ
อะ
ไม่กินขนมอบ
บ่ ทำไม
หนังคือได้เศร้าเมื่อย กินข้าวก็ได้เศร้าเมื่อยบัดนี้
เต็มท้องแล้ว
เนี่ยท้องกับว่าเนี่ย แม่นบ่ เพราะข่อยกินจนได้นั่งทะเนิงกับพี่น้อง โอ้ย
นี่หยัง
พ่อพาเขาเจ้าไปเบิ่งของในเครื่องที่เมาของ
เดี๋ยวพาไปดูพี่น้อง
ไปเบิ่งต้องของแม่แม่ต้องไปบอก
เคอรี่กำลังมารับของนะครับผม บริษัทเคอรี่กำลังรับของพี่น้อง ออเดอร์รัวๆพี่น้องวันนี้นะออเดอร์รัวๆ นะครับผม บ่ได้ไปบ้านสวนมาจ้า ยังไม่ได้ออกไปครับผมพี่น้อง ยังไม่ได้ออกไปนะครับผม สวัสดีคนดู70ท่านแล้วฮะ
มาพี่น้องมา
เขายิงระบบยิงอะไรเนี่ย
อ๋อยิงเลยเหรอ
ยิงอย่างนี้ไปเลย
เอาก็ดีจ้ะ
อ้าวดีแล้วยังไม่บอกเพื่อนไม่ยังเพื่อนอ่ะ ทุกคนเนาะ
ของครบบ่ครบก็จังได้ฮู้ไง
เนี่ย ยิงจากนี่ไปเลย
ก็ดีจ้ะ
เอาเบิร์ดเลยครับเขาเท่าไหร่สองกินสองคนเบิร์ดเซอร์ แต่ว่ากินได้เลย
บ่เห็นเขาจะกินข้าวเนี่ย
เขาเด้อ
โอ้ พี่น้องมามา
เขาเจ้ากับว่ามากินเนื้อเลย
อ๋อก็เอิ้นเพิ่นแบบนี้ที่ มันมาเอิ้นเขาเจ้ามากินเนาะ สวัสดี FC
เขาเจ้าสิว่า
สวัสดี FC ทั้ง70ท่านจ้า มาพี่น้องกินข้าว
กินโลดครับ พวกเรากินน้ำหรอครับ
เขาคุยกับ LG นะกี่มูกินข้าวอยู่
สวัสดี FC และ67ท่านครับพี่น้องครับ
เป็นแม่หาเจ้าของแมว
ทิ้งความรอให้เลย
โอ้ รอด้วยเหรอ
สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทั้ง68ท่านนะพี่น้องครับ ไปอยู่พี่น้องไพ่เบิ้งผู้บอเคอรี่ไปอยู่บ่รูปรอเลย ไปอยู่บ่
ไปแล้วมันเป็นยังมาก
ไปอยู่ยาว
ยังไม่อย่างเรื่องค่ะ
ครับทีละ ลาเขาพี่น้องช่วงนี้ลาเขา
เราจะมาใส่ยี่น้ำมัว
รักใส่ครีมเมียนะครับผม สวัสดีคนดูทั้ง61ท่านนะพี่น้องครับ อดเลยนะเราอดเลยอดไปเชียงรายนะไปเที่ยวเชียงรายกับผู้บ้านก็ไป นี่ลุยเลยนะครับเนาะเสียต่อม เสียต่อมเป็นไงนะเสียต่อม เศร้ารถไป
ฮะ
เศร้ารถเที่ยวไปบ่เป็นบ่ที่เก่าแล้วจี
อืม
สวัสดีคนดู61ท่านนะครับผม คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะพี่น้องเด้อ คอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมบอกถือว่าเก่งแหละพี่น้องบอกรู้แล้วเพราะว่าบ่ค่อยบอกเลยเพราะว่ามีแต่เมียบอกอย่างเดียวเสมอนี่
เขาจะไปใส่เบิดละ
เมียบอกอย่างเดียวนะครับผม
ผู้ใดไร เขาจะเห็นงานบ่
ผู้ใด พี่น้องบ่ พี่อยากเห็นงานตัว สวัสดีคนดู55คนแล้วผมนี่แหละขนาดมาอดกันสิแหละ เจ้าน้อยก็เหลือศูนย์
กินข้าวจ้า
<laughs> นะครับ
กินขนมก่อน
น้ำมก
มาหน้าแล้วเอามาให้ ขนมหมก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  พ่อไปเบิ้งรองเท้าที่หลานแม่ซักให้นั่น
โอ้ยเห็นแล้ว
ไปเบิ้งแล้วก็มาขอบคุณเมียเดี๋ยวนี้เมียซักรองเท้าให้
โอ้ยอยู่ที่วางเสร็จแล้ว
เมียซักรองเท้าให้บักหลายนึง
เอาซักหน่อยซักมันน่ะ
เออ
เอามันถ้ามูซักผ้าให้ซุมือเลย
เครื่องซัก
อ่ะ
เครื่องซัก
มูให้ได้กินได้กินกูมือ เอา อ่ะเรียบร้อย ยังไงจะว่ายัง
หุ่นดีแท้อ้าย
หืม ผมบอกครับหุ่นดี
ว่าอย่าวางหุ่นดีนะพี่น้อง
ของแท้ครับผมนี่ <laughs> จริงเอา
อ้วนของแท้
ว่าหุ่นดีอยู่
อย่าว่าจะเชื่อ
โอ้ยกินบ่เอาเลยกินจบจับจบจับอยู่ เจ้าก็จังเลยกระทั่งข่อยเจ้าน่ะ เมียข่อยเบิ่งเมียข่อยไปลองกินจบจับจบจับจบจับ
มันแสบไง ขึ้นไป หาเจ้าของนะ
ยุทธพงศ์โอ้ยสวัสดียุทธพงศ์สวัสดีน้องเปาแล้วครับ
ผู้ใด
น้อง ผู้สอนขับรถเกี่ยวให้ผู้แรก
บอก
<laughs> น้องขับรถเกี่ยวอยู่ผมอยู่เขาซื้อรถเกี่ยวปีแรงมาเคยไปจอดแว่ขึ้นวันข้าวหนึ่ง ว่าขึ้นมาจะได้เบิ่งมันก็บอกวิธีครับหลอดหนึ่งลงเลยครับมันก็มาขับเลยเปลี่ยนเลย
บินมาที่หลังไปล่าจากทั้งจีละ เปลี่ยนผ้าขาวแล้วพี่น้อง
โอเคครับผมพี่น้อง
สำหรับไลน์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตยาวชาแนลด้วยนะคะแล้วก็โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจด้วยไลน์นี้เอาไว้ซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวจะเก็บของแล้วกินข้าวแล้วๆนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลน์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้า สวัสดีครับผม